เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนอยู่กับผม coolerist จากไทยเกมวิกิและจอยสติ๊กและนี่คือวิดีโอเกมเด่นประจำเดือนเมษายน ปี สองพันสิบเก้า ครับ ตอนนี้เราเข้าสู่เดือนที่ สี่ ของปีกันแล้วนะฮะ ซึ่งถ้าจะว่ากันตามตรงแล้วเนี่ย ช่วงเดือนเมษาและพฤษภาเนี่ย เรียกว่าเป็นช่วง low season ของเกมวางจำหน่าย เราอาจจะมีข่าวสารของวงการเกมโหมกระพือมาเยอะในช่วงนี้นะ แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องเกมวางจำหน่ายจริงๆแล้วเนี่ย มันมีไม่มากเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลยว่าภายในเดือนเมษายนนี้มีเกมอะไรวางจำหน่ายให้เราเล่นกันบ้าง เริ่มต้นในวันที่ ห้า เมษายนครับ Super Dragon Ball Heroes World Mission เป็นเกมที่ผมเห็นในตอนแรกแล้วเกือบจะปล่อยผ่านไปนะ ดูแล้วอาจจะไม่ได้เป็นเกมสำหรับสำคัญ แต่พอหารายละเอียดข้อมูลของมันให้ลึกซึ้งขึ้นเนี่ย ปรากฏว่าเป็นเกมที่น่าสนใจครับ เพราะว่าด้วยชื่อของมันนะ Dragon Ball นะครับ เมื่อหลายคนได้ยินได้ฟังก็อาจจะจินตนาการกันไปว่าเอ้ยมันจะเป็นเกมแอคชั่นหรือเปล่า หรือว่ามันจะเป็นเกม fighting แต่ตัว World Mission เนี่ย ถูก port มาจากเวอร์ชัน Arcade ครับ คือเป็นเกมตู้แบบ Exclusive ที่มีเฉพาะญี่ปุ่น วิธีการเล่นใช้การ์ดของจริงในการเล่น ถ้าใครเคยไปญี่ปุ่นก็จะเห็นตู้แปลกๆที่มีจะต้องใช้การ์ดบังคับควบคุม หรือว่าใช้ในการเล่นมากมายหลายรูปแบบนะ หากเราจะดูแต่กราฟิกของเกมนี้ต้องบอกว่ากราฟิกอาจจะดูเชยเชยไปหน่อยนะ ดูไม่ได้สวยเนียนคมกริบตามสไตล์เกม Triple A ทั่วไป แต่จุดเด่นของมันก็คือรูปแบบวิธีการเล่นที่ค่อนข้างจะแปลกแล้วก็แตกต่าง ตัวเกมไม่ได้ยึดเนื้อเรื่องหลักของตัวการ์ตูนในเวอร์ชั่นไหนๆนะ แต่ว่าจะมีตัวละครพิเศษการ์ดพิเศษอะไรให้เราเก็บสะสมแล้วก็นำมาใช้งานมากมาย ดูแล้วน่าจะเป็นเกมที่พอจะมีความลึกพอสมควรทีเดียวนะ ถ้าใครที่ชอบเล่นเกมการ์ด อยากจะลองดูเกมนี้ก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะครับ วางจำหน่ายบน พี ซี และเครื่อง Nintendo Switch ครับกระเถิบมาวันที่ เก้า เมษายนครับ Phoenix Wright Ace Attorney Trilogy นี่เป็นหนึ่งในเกมที่ผมรอคอยเป็นพิเศษสำหรับเดือนนี้นะครับ เพราะว่าซีรีส์ Phoenix Wright เนี่ยเป็นซีรีส์เกมจากค่าย Capcom เป็นเกมที่เราจะได้รับบทเป็นทนายความนะครับ แล้วก็ต้องไปสืบค้นหาเบาะแสต่างๆ แล้วก็มาต่อสู้ในชั้นศาลโดยการเอาพยานหลักฐานเอาข้อเท็จจริงมาต่อสู้เพื่อที่จะช่วยเหลือคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้กระทำความผิด ตัวเกมมีการเล่นที่ค่อนข้างจะแปลกครับ ก็คือจะให้เราเก็บข้อมูลในรูปแบบการ point and click นะ มี puzzle อะไรแอบซ่อนอยู่ให้เรารวบรวมข้อมูลให้ได้มากที่สุดก่อนที่จะไปต่อสู้กันในชั้นศาล เคยวางจำหน่ายมาก่อนบนเครื่อง ดี เอส ในวันนี้เนี่ยนำมา remaster แล้วก็วางจำหน่ายใหม่ ผมว่าก็ยังเป็นเกมที่สนุกน่าสนใจและก็น่าสะสมสำหรับคนที่ไม่เคยมีโอกาสได้สัมผัสมันมาก่อนจริงๆ วางจำหน่ายบนเครื่อง พี ซี Nintendo Switch PlayStation สี่ และ Xbox One ครับ ยังอยู่ในวันที่ เก้า เมษายนครับ Shovel Knight Showdown เป็น ดี แอล ซี ตัวหนึ่งของเกม Shovel Knight นะครับ ซึ่งเป็นเกม Indie Action Platform วางจำหน่ายมาเมื่อหลายปีแล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับตัว Showdown เนี่ย เขาจะปรับรูปแบบของเกมให้เป็นลักษณะ Brawler จะเปรียบเทียบว่าคล้ายๆ Smash Bros Tower Fall หรือว่า Brawlhalla อะไรทำนองนั้นก็ได้นะครับ โดยการนำเอาตัวละครจากเกม Shovel Knight เนี่ย เอามาต่อสู้กัน เล่นได้พร้อมกันสูงสุด สี่ คน ผมชอบซีรีส์ Shovel Knight มาก แล้วก็ Shovel Knight Showdown ดูเหมือนจะเป็นส่วนเสริมที่น่าสนใจดีสำหรับใครที่เป็นแฟนซีรีส์ Shovel Knight เช่นกัน ใครอยากจะหาอะไรมาลองเล่นแปลกๆ เพลินๆ ก็ลองดูนะครับ วางจำหน่ายบน พี ซี Mac Linux Wii U Nintendo Switch PlayStation สี่ Xbox One และเกมสุดท้ายของวันที่ เก้า เมษายนครับ Zanki Zero Last Beginning เป็นเกมจากค่าย Spike Chunsoft ครับ ซึ่งถ้าพูดถึงค่ายนี้เนี่ย เขาจะถนัดเหลือเกินนะสำหรับเกมแนว Graphic Novel อย่างที่เรารู้จักกันพวก นายนายนายหรือว่า Danganronpa Zanki Zero เองก็เช่นกันเป็นเกมแนว graphic novel แต่ว่ามีการผสมผสานความเป็นเกม Survival แล้วก็ Dungeon Crawler เข้ามาไว้ด้วยกัน มันจะเหมือนกับ Etrian Odyssey นะ คือเดิน dungeon เป็นบล็อกแบบ First Person ค่อยๆเดินไปทีละช่องทีละช่อง สำรวจว่ามีอะไรบ้างในขณะเดียวกัน เราก็ต้องมา manage เรื่องความหิว ความเหนื่อย สุขอนามัยของตัวละครนะ ดูแล้วมีเรื่องราวที่ซับซ้อนดีทีเดียวนะ แล้วก็จับเอาหลายๆแนวมารวมกัน ใครที่เชื่อมั่นในผลงานเก่าๆของค่ายนี้ ผมคิดว่าไม่น่าจะพลาดนะ น่าจะให้โอกาสดู วางจำหน่ายบน พี ซี และ PlayStation สี่ ครับ ถัดไปเล็กน้อยวันที่ สิบเอ็ด เมษายน Earth Defense Force Iron Rain ผมจำได้ว่า Earth Defense Force ภาค ห้า เนี่ยเพิ่งวางจำหน่ายไปได้ไม่นานนะ และนี่ก็มีออกมาอีกภาคหนึ่ง Iron Rain มาเป็นคู่กัน ไม่ใช่ Add-on ไม่ใช่ ดี แอล ซี นะครับ เป็นเกมใหม่แยกกันเลย แต่ว่าเปลี่ยนทีมทำ ลักษณะกลิ่นอายของเกม ไม่ว่าจะเรื่องดีไซน์กราฟิกจะต่างกันเล็กน้อย แต่ gameplay โดยรวมแล้วดูจะเหมือนกัน ผมชอบ Iron Rain ตรงที่ดูแล้วมันมีน้ำมีเนื้อมีหนัง มีเนื้อเรื่องอะไรให้เข้มข้นน่าติดตามมากกว่านะครับ แต่จะสนุกดีกว่าภาค ห้า หลักหรือเปล่า อันนี้ก็คงต้องมารอดูกัน วางจำหน่ายบนเครื่อง PlayStation สี่ ครับ วันที่ สิบสอง เมษายนครับ Nintendo Labo Toy-Con สี่ วี อาร์ Kit หลังจากที่วางจำหน่ายมาเป็นปีกับตัว Nintendo Labo นะ ก็ได้รับการตอบรับที่ดีประมาณหนึ่ง ตอนนี้วางจำหน่าย Toy-Con รุ่นใหม่มาแล้วเป็นชุดที่ สี่ ซึ่งตามชื่อที่เขาบอกก็คือประกอบออกมาเป็นกล้อง วี อาร์ ครับ น่าสนใจ น่าใช้มากๆ อยากจะรู้เหมือนกันว่าพอเอาไปใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยมันเล่นอะไรแปลกๆ หรือว่ามีอะไรพิเศษให้เราเล่นได้บ้าง ก็หวังว่าราคาของชุด Toy-Con จะไม่สูงเกินไปนะครับ ตัวนี้แน่นอนวางจำหน่ายเฉพาะเครื่อง Nintendo Switch ครับ วันที่ สิบสาม เมษายน Konami Arcade Classics ในปีนี้เนี่ย Konami วางแผนที่จะนำเกมเก่ากลับมาขายใหม่ในรูปแบบแพ็คเหมารวมมา โดยพวกเขาประกาศว่าจะวางจำหน่าย สาม ชุดด้วยกัน ชุดแรกคือ Arcade Classic ซึ่งก็จะมีเกมอย่าง Salamander Gradius Twinbee นะรวมกัน แปด เกม อันนี้เป็นชุดแรก ชุดที่ สอง และ สาม จะวางจำหน่ายช่วงหน้าร้อนของปีนี้ ชุดหนึ่งจะเป็นแพ็ครวมของ Castlevania และอีกชุดหนึ่งจะเป็นแพ็ครวมของ Contra ก็รวมกันมาตั้งแต่สมัย Famicom กันเลย ใครเป็นแฟนของโคนามิ ใครที่คิดถึงบรรยากาศยุคเก่าๆ รอสอยกันได้เลยครับ วางจำหน่ายบนเครื่อง พี ซี Nintendo Switch PlayStation สี่ และ Xbox One วันที่ สิบหก เมษายนมีเกมน่าสนใจอยู่ สาม เกมด้วยกัน เกมแรกก็คือ Anno หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ เป็นเกมแนวสร้างบ้านสร้างเมืองนะครับ บริหารจัดการประเทศ ตัวเลข หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยคือตัวเลขปีคริสตศักราชนะครับ คือเราจะได้สร้างจักรวรรดิในช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมใหม่ๆ ก็จะต้องมาคอยบริหารจัดการเมือง manage ทรัพยากรนะ พัฒนาให้ประเทศของเราเนี่ยกลายเป็นมหาอำนาจให้ได้ สำหรับใครที่ชอบเกมแนวพวก Tropical SimCity ผมว่าเกมนี้ก็น่าสนใจดีทีเดียว วางจำหน่ายบนเครื่อง พี ซี ครับ เกมที่สองคือ My Time at Portia เกมนี้เนี่ยมองแว็บเดียวบอกได้เลยว่ามันคือ Harvest Moon ดีๆ นี่เองนะ ก็เกมจะมีการปลูกผัก ปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์ บริหารจัดการฟาร์มอะไรต่างๆ ดูแล้วกราฟิกสวยงาม สดใส น่ารักนะ และก็ยังมีความเป็น Action Adventure ผสมผสานเข้าไปนิดๆด้วยนะครับ Harvest Moon เนี่ยเป็นเกมที่คนชอบมากๆ ทุกเพศทุกวัย แต่ในระยะหลังเนี่ยหาเกมในสไตล์นั้นเล่นแทบจะไม่ได้เลยอย่างเกมล่าสุดที่ผมนึกออกก็คือ Stardew Valley นะฮะ ส่วนตัว My Time at Portia เนี่ยจะมาตอบสนองความต้องการนั้นได้หรือเปล่าก็มารอดูกัน วางจำหน่ายบน Nintendo Switch PlayStation สี่ และ Xbox One และเกมสุดท้ายในวันที่ สิบหก เมษายนนะ เป็นเกมใหญ่ที่ผมรอเล่นเป็นการส่วนตัวมากๆ นั่นก็คือ World War Z เกมฆ่าผีซอมบี้ที่ได้แรงบันดาลใจจากหนังสือและภาพยนตร์ในชื่อเดียวกัน จุดเด่นของเกมที่เราได้เห็นตั้งแต่แรกก็คือการที่ตัวซอมบี้มีจำนวนมากมายมหาศาลบุกมาหาเราเป็นภูเขาเลากา เรามีคลาสตัวละครให้เลือกใช้ และแต่ละคลาสก็มีจุดเด่นมีความสามารถไม่เหมือนกัน เป็นเกมที่ co-op กับเพื่อนได้ สี่ คนนะฮะ แหมมันทำให้รู้สึกถึง Left โฟร์ Dead ขึ้นมาตังหงิดตังหงิด เกมนี้ผมจับตาดูเป็นการส่วนตัวครับ คิดว่าไม่น่าจะพลาด วางจำหน่ายบนเครื่อง พี ซี PlayStation สี่ และ Xbox One ครับ กระโดดไปวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน Mortal Kombat สิบเอ็ด ครับ เป็นเกม Fighting ที่มีแฟนเดนตาย มีประวัติศาสตร์ยาวนาน แล้วก็มีคนติดตามอยู่มากพอสมควร ภาคนี้เป็นภาคล่าสุดของซีรีส์ก็จะมีเรื่องราวต่อเนื่องมานะครับ โดดเด่นด้วยกราฟิก ความรุนแรงที่โหดมากๆนะครับ ตัดหัวควักไส้หักกระดูกอะไรกันมากมายนะครับ แต่นั้นคือสิ่งที่ฉาบอยู่ภายนอก จริงๆแล้วมันเป็นเกมต่อสู้ที่มีระบบลึกพอสมควร ถือว่าเป็นเกมที่เล่นได้สนุกสะใจ เหมาะสำหรับคอเกม fighting ที่ชอบความโหดนะครับ วางจำหน่ายบน พี ซี Nintendo Switch PlayStation สี่ และ Xbox One ครับ ข้ามไปอีกเล็กน้อยวันที่ ยี่สิบหก เมษายนน่าจะเป็นวันใหญ่ที่สุดของเดือนสำหรับใครหลายๆคน เพราะในวันนี้มีเกม Exclusive ฟอร์มยักษ์จาก Sony PlayStation นั่นก็คือ Days Gone นะ เป็นเกมแอคชั่นผจญภัยแบบ Open World ที่เราจะได้ไปอยู่ในโลกหลังการล่มสลายนะ เมื่อมีเชื้อโรคระบาดและทำให้ผู้คนกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่เรียกว่า Freaker ซึ่งจริงๆก็ดูคล้ายๆกับซอมบี้นั่นแหละนะครับ ออกผจญภัยติดตามเรื่องราวของดีคอนเซนต์จอห์นตัวเอกของเกมที่ผ่านมรสุมชีวิตผ่านอดีตอันเลวร้ายมา และเขาจะต่อสู้เอาชีวิตรอดในโลกอย่างมีความหวังได้อย่างไร ก็ต้องมาเอาใจช่วยกัน วางจำหน่ายบนเครื่อง PlayStation สี่ เท่านั้นครับ และสุดท้ายของเดือนนี้ครับ Super Meat Boy Forever Super Meat Boy เนี่ยเป็นเกมแพลตฟอร์มที่มีเสน่ห์น่าเล่นตอนออกมาช่วงแรกๆนะ เป็นเกมอินดี้ที่ถือว่ากลายเป็นที่รักของคนจำนวนมากมายด้วยรูปแบบเกมที่เข้าใจได้ง่าย แต่เล่นโคตรยากนะฮะ คือเป็นเกมที่ชวนหัวร้อนมากๆ ภาคนี้เนี่ยถือว่าเป็นภาคต่อ ถือว่าเป็นภาคที่สองของซีรีส์แล้วนะครับ ใครที่ไม่มีโอกาสได้ลองเล่นภาคเก่าๆ ก็มาลองจับตัวนี้ดูได้ ถ้าอยากจะทดสอบฝีมือ ทดสอบความว่องไวของนิ้วและการตัดสินใจของคุณ ผมว่าเกมนี้เจ๋ง วางจำหน่ายบน พี ซี Nintendo Switch PlayStation สี่ Xbox One iOS แล้วก็ Android ด้วยนะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกมในเดือนเมษายนนะ จริงๆแล้วในเดือนนี้เนี่ยมีเกมพวก Remaster หรือว่าเกมที่เคยออกมาแล้วแต่ว่ามาออกข้ามเครื่องค่อนข้างจะเยอะแล้วผมไม่ได้เอามาใส่ไว้ใน list อย่างเช่น Darksider War Master Edition จะลง Nintendo Switch นะครับ Power Ranger Battle for the Grid มาจะมาลง พี เอส สี่ Cuphead จะมาลง Nintendo Switch Dragon Dogma จะมาลง Nintendo Switch อะไรแบบนี้นะ ก็จะมีเกมพวกนี้อยู่เยอะพอสมควรเหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครที่เล็งเกมเก่าๆเอาไว้ก็อย่าลืมเช็คตารางเกมวางจำหน่ายไปด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนจากเว็บไซต์ Patreon ระดับปีศาจคุณต้น และก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนในลำดับชั้นอื่นๆทุกท่านด้วยครับ ถ้าไม่มีคุณก็ไม่มีผมครับ